รายการดีนุ้น Channel เป็นรายการทั่วไป เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย กำเนิดกาแฟเครื่องดื่มสุดเย้ายวนจากโลกมุสลิม ชาวอเมริกันและยุโรป มักคิดว่าอาหารของชาวมุสลิม มีแค่แกงกะหรี่ เคบับ โรตีจาปาตี้ และโรตีพิต้า ไม่เคยคิดกันเลยว่าอาหารและเครื่องดื่มอีกมากมาย โดยเฉพาะของโลกตะวันตก ถือกำเนิดมาจากโลกมุสลิม หนึ่งในตัวอย่างนั้นก็คือ กาแฟ อาหารมื้อเช้าของทุกบ้าน เรามาดูกันว่ากาแฟมีต้นกำเนิดจากไหน พัฒนามาเป็นกาแฟที่เราดื่มกันในทุกวันนี้ได้อย่างไร กาแฟถูกคิดค้นขึ้นมาโดยชาวมุสลิม ในศตวรรษที่ เก้า เรื่องมีอยู่ว่าชายอาหรับชื่อคอลิดกำลังเลี้ยงแพะอยู่ที่คัฟฟา ภาคใต้ของประเทศเอธิโอเปีย เขาสังเกตเห็นว่า หลังจากแพะของเขากินผลไม้เล็กๆบางชนิดแล้ว พวกมันจะมีชีวิตชีวาขึ้น เขาเลยต้มผลไม้เหล่านี้ เพื่อทำกาแฟชนิดแรกของโลก จากนั้นนอกาแฟถูกนำจากเอธิโอเปียไปยังประเทศเยเมน ซึ่งชาวเยเมนเรียกว่ากอวะ ในปลายศตวรรษที่ สิบห้า เครื่องดื่มนี้ถูกนำไปยังเมืองมักกะ ซาอุดีอาระเบีย แล้วไปยังตุรกีและไคโรอียิปต์ ในศตวรรษที่ สิบหก จากนั้น กาแฟแพร่หลายไปทั่วโลกมุสลิม ผ่านทางนักเดินทางผู้แสวงบุญ ประกอบพิธีฮัจญ์ที่มักกะ และทางพ่อค้า คำเรียกกาแฟในภาษาอาหรับิกว่ากอว่า ได้เปลี่ยนมาเป็นคาเว ในภาษาตุรกี จากนั้นกลายมาเป็นภาษาอิตาเลียนว่าคาเฟ่ จนในที่สุดกลายมาเป็นภาษาอังกฤษว่า coffee หรือกาแฟในภาษาไทย จุดเริ่มต้นกาแฟในอิตาลีบันทึกทางประวัติศาสตร์ระบุว่า กาแฟแพร่เข้าสู่ยุโรป ครั้งแรก ผ่านทางอิตาลี โดยการค้าระหว่างเวนิส กับแอฟริกาเหนือ อียิปต์ และโลกตะวันออก ซึ่งนำสินค้าจากโลกมุสลิม รวมทั้งกาแฟด้วย ไปยังเวนิส ซึ่งเป็นท่าเรือชั้นนำของยุโรป ต่อมาเมื่อได้ลิ้มรสกาแฟแล้ว พ่อค้าเมืองเวนิสก็รู้ได้เลยว่า สามารถทำเงินจากสินค้าชนิดนี้ได้แน่ๆ พวกเขาเลยเร่งนำเข้ากาแฟกันขนาดใหญ่ ตั้งแต่ปี หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ เป็นต้นมา ตอนแรก แพร่เข้าสู่วงสังคมชั้นสูงก่อน จากนั้นไปสู่คอ ณ ทุกระดับ ร้านกาแฟแห่งแรกของเวนิส เปิดขึ้นในปี หนึ่งหกสี่ห้า จากนั้น ภายในร้อยปีเศษ คือปี หนึ่งเจ็ดหกสาม เวนิสมีร้านกาแฟอย่างน้อย ก็ สองร้อยสิบแปด แห่ง ท้ายที่สุด กาแฟก็กลายเป็นสินค้าหลัก ระหว่างเวนิส และเมืองต่างๆ เช่น อามานฟี ตูริน เจนัว มิลาน ฟลอเรนซ์ และโรม และต่อมาก็แพร่หลายสู่เมืองอื่น ในยุโรป จุดเริ่มต้นกาแฟในอังกฤษ ร้านกาแฟแห่งแรกในอังกฤษ เปิดขึ้นในปี หนึ่งหกห้าศูนย์ โดยนักธุรกิจจาคอบร้านของเขาตั้งอยู่ที่แองเจิล เขตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กของอีสต์ออกฟอร์ด เดบีระบุว่า กาแฟแพร่เข้าสู่อังกฤษ ผ่านการติดต่อกับออตโตมัน โดยพ่อค้าตุรกีชื่อปาสกวาโรซี เป็นคนแรกที่ขายกาแฟที่ร้าน กาแฟในจอร์จยาร์ด ลอมบาร์ดสตรีทลอนดอน ต่อมาในปี หนึ่งหกห้าแปด ร้านกาแฟอีกแห่งหนึ่งก็เปิดขึ้นมาที่คอนฮิน ชื่อร้านคือ สุลต่านเอสเฮด และเพียง ห้าสิบ ปีให้หลัง ในปี หนึ่งเจ็ด ศูนย์ ลอนดอนมีร้านกาแฟถึง ห้าร้อย แห่ง ถือว่าเยอะแบบไม่เกรงใจใคร ต่อไป จุดเริ่มต้นกาแฟในฝรั่งเศส กัลแลนได้ระบุว่ากาแฟแพร่เข้าสู่ฝรั่งเศสครั้งแรกในปี หนึ่งหกสี่สี่ โดยชายชาวมาร์เซย์นำเมล็ดกาแฟกลับมาจากอิสตันบูล เขาไม่ได้นำกลับมาแค่กาแฟ แต่ขนเครื่องต้มกาแฟมาด้วย ในปี หนึ่งหกเจ็ดหนึ่ง ร้านกาแฟแห่งฝรั่งเศสก็ถือกำเนิดขึ้นมาที่เมืองมาร์เซย์ในย่านแลกเปลี่ยนเงินตรา และต่อมาแพร่ไปสู่เมืองอื่นๆของฝรั่งเศส กาแฟในประเทศอื่นๆของยุโรป หลัดงอจากอิตาลีอังกฤษและฝรั่งเศสแล้ว ประเทศอื่นๆ ก็เริ่มนิยมดื่มกาแฟ อย่างเช่นที่เยอรมนี หลังจากกองทัพออตโตมันต้องพ่ายไปหลังล้อมกรุงเวียนนาในปี หนึ่งหกแปดสาม สิ่งที่กองทัพเติร์กทิ้งไว้หลังเลิกทัพ ก็คือเมล็ดกาแฟจำนวนมหาศาล กองทัพยุโรปที่ยกมาช่วยออสเตรียในตอนนั้น รวมทั้งเยอรมันและโปแลนด์และประเทศอื่นๆ ต่างก็ขนเมล็ดกาแฟกลับบ้านเกิดเมืองนอน อย่างไรก็ตาม กว่าเยอรมนีจะมีร้านกาแฟหงแรก ก็ปาเข้าไปในปี สองพันสองร้อยหกสิบสาม ในขณะที่ชาวดัตช์เนเธอร์แลนด์รู้จักเมล็ดกาแฟจากชาวมุสลิมในประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จากนั้นพวกเขาก็ทำไร่กาแฟขนาดใหญ่ที่เกาะชวาอินโดนีเซีย ซึ่งในขณะนั้นเกาะชวายังเป็นอาณานิคมของดัตช์และพ่อค้าชาวดัตช์ได้ประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้เมื่อกลายเป็นผู้นำในการนำเข้าและจำหน่ายกาแฟของยุโรป ต่อไป จุดเริ่มต้นกาแฟในทวีปอเมริกา ฝรั่งเศสเป็นผู้นำกาแฟสู่ทวีปอเมริกาผ่านส่วนต่างๆของทวีปที่เป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสในขณะนั้น โดยได้เริ่มทำไร่กาแฟที่มาร์ตินิกและเวสต์อินดีส สรุปก็คือว่าคลิปนี้แสดงให้เห็นถึงบทบาทด้านอื่นๆของโลกมุสลิมที่มีต่อยุโรป นอกเหนือไปจากด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี ศิลปะ และสถาปัตยกรรม โลกมุสลิมมีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมยุโรป แม้กระทั่งอาหาร และเครื่องดื่ม และเรื่องราวของกาแฟก็เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งของบทบาทชาวมุสลิมเท่านั้น